เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหรติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะ มัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสะ อะยังโข ภควา สักเกสุวิหรติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปตตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยัน นูนะมะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกเมยยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัญ ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัฏฐโคตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปะเลย ปะสาเลยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโคตาเทวตาภควะภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตา โขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมัง ธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะ อปาราชิตสังคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระ ตัตระภิกขโว สมาทหังสุง จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปรีคัง อินทขีลัง โอหะจะมะเนชา เตจะรันติสุทธาวิมาลา จักขุ มัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสร ณังคตาเสนะเตคามิสันติ อปายภูมิง ปหายมนุสังเทหัง เทวกาย ยัง ปะริปุเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิ สันนิปะติตา โหติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถาสาธุกัง มานะสิกโรถาภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสันลีนา โลมะหัง สาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมะนาวิลา ภิโย ปัญจสเต ยัตตวาวะเน กาปิละวัฏฐเว ตโต อามันตยิสัทธา สาวเก สรเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เอ เตจะอาตัปปะมักกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุ ญาณัง อมานุสสานะทัสสนัง อเปเก สตมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมานุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพะพุราอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิริ คิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวยคาภูมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโล อิเจเตโสฬสสหัสสายักขานานัตตวัณณิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวัณณิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภีโยนัง สัตตสหัสสังยักขานังปยิ ลุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโก โสปาคสมิติงวนัง ปุริมัญจาทิสังราชา ทัตตรัตโถปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปัสสสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปีตัสสะภะโวอินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโค ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหา ราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสัง มายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสถา มายากุเกนทุเวเกนทุวิจุวิตูจะวิตุโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินนูคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโข เจวะติมพะโรสุริยวัชสา เอเตจัญเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาสภานาคา เวสาลาสหตัชชกา กัมพล สตลาอาคู ปายาคาสห ยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโน มหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขู เวหายะสาเตวะนะมัชฌปตา จิตรา สุปันนา อิติเตสะนามัง อภยันตทา นาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปันวะ ยะอุปันวะหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุ พุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวา สวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสสิโน กาลตัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคสาปะเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภาลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสัน ในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สะมะโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสะ สาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง เวนทูจะเทวา สหลีจะอะสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตานะ นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคู มันทพลาหกา วัสสุนังวาสโวสิโธสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนะนัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชะละมัคขิสิขาริวะ อริฏฐกาจาราชาจะ อริฏฐกาจโรชาจะ อุมมาบุพาสิภา อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกา สูเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสะ วะเนสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง มะ สมานามหาสมานามนุสามานุสุตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูอารโยเทวา เยจะโลหิตตวานิสิโน ปารัคคามหาปารัคคาอาคู เทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวัณณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา ส มัตตา หาระคชา มิสกาจายา มิสกาจะยะสัสสิโนทะนะยังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากัตถกาจะยัสสสิโน ลัมพิตกาลามาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคันจุง เยจันเยสะทิสาสหะปวุทธชาติมะกีรัง โอคตินะ มะนาสวัง ทะเขโม คาตรังนาคังจันทังวะอา สิตาติตัง สุภัมมาปรมโตจะปุตตาอิทธิมันโต ปุตตาอิทธิมโตสหะสนางกุมารโรติโสจะสุปาคาสมิติงวนังสหัสสพัมมโลกานัง มหาพัมมะ มหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสระอาคูปัจเจก วะสวัตติโน เตสัญจะมัชชะโตอาคา หาริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ ภันทะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโวมุจจิตวา มาโวมุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหเสนัง อเปสยิ ปะนินาตะมะตะ ปะนินาตะละมาหะจะ สะรังกัตวานะ เพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโฆ ทะนะยันโต สะวิชุโก ตะถาโส ปัจจุทาวติ สังกุโธ อะ สะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสัพเพ ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสรณีระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตาราเกหิปะกามุงเส เนสังโลมัมปิอินทยุง สัพเพวิชิตสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ